สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีชวด และนี่คือดวงประจำเดือน กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เดือนกันยายนแล้วนะคะเป็นช่วงครึ่งปีหลังนะคะค่อนข้างจะหนักหน่อย นะหนักหน่อยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ ทั้งโลกใบนี้เลยนะอืม <laughs> อ่ะ คิดอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้น นะคะ แต่ถ้าคิดอีกใหม่อีกแบบหนึ่งล่ะมีปัญหาเราแก้เราได้ประสบการณ์เราเก่งขึ้นถ้าคิดอย่างนี้คุณจะสู้ไหวนะคะเรามาเริ่มที่การงานในเดือนนี้ อ่า อย่าทำผิดกฎระเบียบข้อบังคับในที่ทำงานอืม ชัดเจน ถ้าทำผิดล่ะเป็นไงก็เป็นเรื่องสิคะ เป็นเรื่องเพราะงานที่ทำอยู่มันโอเคดี นะคะรายได้นี่เข้ากระเป๋าอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดมือเลยเงินน่ะ จากงานที่ทำอยู่ตรงนี้ครอบครัวคุณอบอุ่นเป็นปึกแผ่นเพราะงานตรงนี้ นะ อืมอย่าอย่าละเมิดกฎ ข้อบังคับ นโยบายของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำตามนั้นค่ะอย่าหัวแข็งไป นะอย่าหัวแข็งอย่าไปคิด แม่ลองสักตั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไปอย่าไปคิดอย่างนั้นนอกลู่นอกทางไม่ดีหรอก อืมต้องเป็นคนเก่งเป็นคนที่เป็นมืออาชีพมากพอสำหรับที่จะลุยงาน อืมส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเองล่ะฟรีแลนซ์นะคะอิสระเสรีของตัวเองล่ะทำงานล่ะ ก็เช่นกัน เช่นกัน นะกฎของตัวเองคืออะไรล่ะ ทำอย่างนี้แล้วเป๋ทำไหมไม่ต้องทำ อืม ระเบียบข้อบังคับภาษีสรรพากรอะไรก็ ทำตาม อืม นะคะเพราะว่าสภาพงานมัน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะค่ะงานอะ แต่เป็นแค่ว่าคุณอะ มีความคิด มีการลังเลใจจะตัดสินใจไปทางไหนคุณจะทำผิดกฎ ในการทำงานของคุณเอง และมันก็จะเป๋ไป อืม แค่นี้เองในเดือนนี้ ไม่มีอะไรมากเลยคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแคล่วคล่องว่องไวเฉลียวฉลาด คุณน่าจะ ทำมันออกมาได้ดีนะ <laughs> นะ มันมีอยู่นะบางทีอาจเจ้าที่ หรือหัวหน้างานที่ คลำเคร่งจู้จี้จุกจิก อาจจะมาจ้ำจี้จ้ำไชคุณ อืม จนในระดับหนึ่งเลยล่ะ แต่คุณก็หัวดื้อ อิสระส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เดือนนี้ เดือนนี้ลดลาวาศอกลงนิดนึง นะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินเดือนนี้ แน่นอน มันสร้างรายได้ให้คุณอย่างงามอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าไพ่เงินมันจะไม่ขึ้นมา ไม่ใช่หมายว่าคุณไม่มีเงินนะ ตรงนี้นี่คุณได้เงินอยู่แล้ว ได้แบบ มัน คือฐานเงินเดือนเท่านี้ใช่ไหม คุณก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึง อืม เพิ่มจากเดิมมาเอาเอาง่ายๆเพิ่มจากเดิมที่ที่ที่เคยได้มาก็แล้วกัน หรืออาจจะเป็น standard ของคุณอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นเพราะว่า รายได้คนสมัยนี้มันจะ fix <laughs> คุณ fix ตัวเองอย่าลืมนะ ใครไม่ได้ fix คุณนะ คุณ fix รายได้คุณเอาไว้เอง คุณไม่คิดที่จะเฉออกไปหาเพิ่ม นะ บอกให้ทำตามกฎและบอกให้เฉออกแน่ นะ มันก็อดคิดไม่ได้ ถ้าหากมันเป็นในโทรศัพท์มือถือ เป็นทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์ คุณก็สามารถทำงานที่ทำอยู่ได้ไง แต่ถ้าหากว่าคุณ ปลีกตัวออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ ทำในออนไลน์ค่ะ ทำในอินเทอร์เน็ต ทำในแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเคเลยนะ อ่า เรื่องการงานการเงินผ่านนะคะ ผ่านแน่นอน แต่ อืม ยังไงดีล่ะ นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะเดือนนี้ อืม ไม่ดีอีกแล้ว ถ้าคุณไม่เป็นอะไรก็ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ เป็น ต้องดูแลหน่อยนะ นะคะ ถ้าคุณไม่เป็นอะไรนะ ดูแล ถามไถ่ ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านบ้าง พาไปเช็คกับหมอหน่อย นะคะ กับโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ ในการรักษานะคะ หน่อยนึงละ <laughs> หน่อยนึงละ นะคะ เพราะว่าอยู่ข้างบนคุณนะ ถ้าคุณไม่เป็นอะไรนะ อืม อืม นะ อย่างน้อยก็เข้าไปพูดคุยกับท่านบ้างแล้วกันนะคะ ถ้าหากคุณไม่เป็นอะไรนะ พ่อกับแม่ผู้ปกครองที่อยู่กับที่อยู่กับเราที่เราดูแลอยู่อะนะ พาไปเช็คกับหมอเลย นะ อืม ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ล่ะ อืม ถ้าพบเจอและพูดคุยกับใครอยู่นั้น คนคนนั้นเปิดโอกาสให้คุณนะ แต่กำลัง ดูคุณอยู่ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้คุณจะต้องใจเย็น ใจเย็นให้เป็น อย่าใจร้อน เพราะอีกฝ่ายกำลังดูคุณอยู่ คุณต้องรอให้เป็น อืม นะคะ ใช้โทรศัพท์ตามจิกตามจิกนั้นไม่ได้ นะคะ พูดคุยกันได้ตามปกตินะคะนะแต่อย่าเป็นลักษณะการจิกไม่เอา อีกฝ่ายดูคุณอยู่คุณต้องทำตัวยังไงคุณต้องรู้ใช่ไหมอ่าไม่ต้องบอกใช่ไหมนะอ่ะ <laughs> ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติสุขอยู่มันจะปกติสุขเกินไปมันก็นิ่งๆเกินไป ใช่ไหมมันก็ต้องมีอะไรให้มันตื่นเต้นบ้าง นะ ซื้อของขวัญให้กันซื้อเสื้อผ้าให้กันนะคะทำกับข้าวร่วมกันชวนกันไปดูหนังชวนกันไปกินข้าวนอกบ้าน นะคะไปรำลึกถึงวันที่ คบกันใหม่ๆอ่ามันจะได้สปาร์กันอีกครั้งหนึ่ง นะเดี๋ยวมันถ้าหากมันปล่อยให้มันเนิบเนิบไปมันจะกลายเป็น มันจะเริ่มห่างๆไปอ่ะมันจะมีเรื่องให้แขวะแขวะกันอ่ะกลายเป็นอย่างนั้นไปอ่ะกลายเป็นคู่คู่แข่งคู่ขิดมันจะขวิดกันจะแขวะกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะหันมาเอาใจใส่กันไง อืม ประมาณนี้นะคะ <laughs> บทสรุปในหน้าไพ่นี้นะคะอืม มัน มันเหมือนจะดู เรียบเรียบ นิ่งๆจริงๆไม่ใช่ ตัวคุณเองก็อยากจะ ดื้อดึงดื้อดันทำ กับสิ่งที่คุณต้องการทำแต่ว่ามันมีบางอย่างบังคับคุณเอาไว้อยู่ นะคะแต่ทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกอืม ยังไงดีอะมันก็ต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยอมทิ้งบางอย่างไปบ้างเพื่ออีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องการทำมันให้สำเร็จ นะ นะคะ การเริ่มที่ฝ่าฟันอุปสรรคนี่แหละมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคตนะคะ นะ ถ้วยขึ้นมาเนี่ยไม่สำเร็จหรอกแต่ตรงนี้ขึ้นมาน่ะมันสำเร็จแน่นอน นะคะใจเย็นๆนะคะเวลาเริ่มต้นอะไรใจเย็นๆ อืมแค่นี้เดือนนี้คุณต้องใจเย็นรอให้เป็น นะ สละอะไรบางอย่างลงไปบ้างเพื่อได้กระทำสิ่งหนึ่งไปบ้าง อืม นะคะเพราะงานที่ทำอยู่โอเคดีอยู่แล้ว ทำเพิ่มอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับเนี่ยค่ะในโทรศัพท์มือถือ แอปพลิเคชันต่างๆเพราะคุณอยากจะทำ แต่มีระเบียบข้อบังคับในที่ทำงานคุมคุณอยู่ นะคะคุณก็เลยไม่ค่อยมีอิสระที่จะทำ อีกอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยค่ะ ในโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ทุกอย่าง แอปพลิเคชันทุกอย่าง แล้วแต่คุณจะถนัด ทำดู ทำเลยแต่ตรงนี้เกี่ยวกับการวิ่งส่งของหรือเปล่านะ <laughs> นะคะนะ มันขึ้นมาอย่างเนี้ยมันสีสีล้อไงสีล้อไงใช่ไหมนะ แล้วแต่คุณจะถนัด ทำเลย นะคะทำเลยหลายคนทำแล้วทำมานานแล้วด้วยทำมาเป็นปีสองปีแล้วนะบางคนน่ะอ่าเป็นไงบ้างล่ะมันก็มาเสริมรายได้ที่มีอยู่ไง และเราก็จะมีทักษะใหม่ เพิ่มขึ้นมาอีก อืม นะคะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้พูดไปเดี๋ยวก็เหมือนกับบ่นเพราะว่านี่เป็นดวงประจำเดือนเอง นะคะไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้อง เกรงกับชีวิตทำตัวให้ปกติสุขนะคะ balance ชีวิตตัวเองให้ได้แล้วเราก็จะมีความสุขกับใช้กับการใช้ชีวิตของเราเองนะคะ อ่ะตาหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ